บุรีรัมย์เนี่ย ถ้าพูดถึงความ แข็งแรงของพวกเขาในเรื่องการเสริมตัวณตอนนี้ตำแหน่งที่ยังไม่เคลียร์ตำแหน่งเดียวคือฟิลิปโรกิชฟิลิปโรกิชเนี่ย คือเป็นนักเตะช่วงหลังหายไปเลย
อืม
ซึ่งผมว่านี่แหละจะเป็นโควต้า ที่จะถูกถอดออก โควต้าสุดท้ายแล้วก็จะมีนักเตะที่เราคาดหมายว่าจะเป็นกองหน้าแนวรุกอีกคนหนึ่งที่จะเข้ามานะครับผมก็ได้ข่าวมาเฉยว่าเป็น ลูกครึ่งอิตาลี เออแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ว่าไอ้ที่น้องๆทำไปตอนแรกที่ส่งข้อมูลให้ไม่ไม่ใช่ชุดนั้นนะไอ้พวกนั้นอาจจะเป็นดาวดังมากเกินไปพวกโอกาก้าพวกซิโมเน่ซาซ่าอะไรเงี้ยมันมันอาจจะยากหน่อยนะครับอันยากหน่อยก็ไม่รู้ว่าโควต้าเนี้ยจะแทนฟิลิปโรกิชจะเป็นใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะแต่ผมว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยสองตำแหน่งมีโบลิงกีกับโรกิชโดน
อืม
แล้วก็เนี่ยซูลาก้าเป็นเป็นของแถมไป
อืม
ที่กลายว่าว่าต้องเปลี่ยนในโควต้าเอเชีย ก็น่าจะเป็นความคืบหน้าของบุรีรัมย์ซึ่งก็ตามสไตล์อ่ะผมก็คาดการณ์ไว้แล้วว่ามีแน่ส่วน แฮร์ริสวูชคิดเนี่ยน่าจะอยู่แล้วเพราะสัญญาก็ยังมี ตัวที่เคยเล่นนิวคาสเซิล
อืม
ก็โอเคนะครับก็สถานการณ์ของบุรีรัมย์ก็น่าจะประมาณนี้ส่วนความ ยอดเยี่ยม ของของเขาเนี่ยก็ต้องดูว่าอิชิอิก็เจองานท้าทายนะ ไปฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบนี้
อืมใช่ใช่ใช่
เพราะเป้าหมายของบุรีรัมย์เนี่ยใหญ่มากกลับไปรอบนี้เนี่ยคือไม่ได้อยากเล่นแค่รอบแรก เออก็สะเทือนแน่นอนคือถ้าถ้าอิชิอิทำแล้วตอบโจทย์ก็ผมว่าก็ไปกันได้ยาว
อืมใช่ใช่
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงของบุรีรัมย์ไม่หยุดเพียงแค่นักเตะอย่างเดียวโค้ชเขาก็เคยทำมาแล้วแล้วเวลาเขาเปลี่ยนโค้ชทีเนี่ย จะมั่นใจได้ระดับหนึ่งว่าเขาจะไม่ใช้โค้ชถอยหลังแล้วเขาจะเอาโค้ชที่ไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อ่า อ่า
นี่ก็เล่าสู่กันฟังน้องๆขึ้นภาพไม่ทันก็ไปขึ้นย้อนหลังแล้วกันเนาะเรื่องของบุรีรัมย์ก็เอาเป็นว่าเราพูดตั้งแต่ต้นแหละว่าบุรีรัมย์ คือถ้าเขาเสริมตัวแบบนี้ มันมีแค่สองทางก็คือว่าต้องรอให้ให้เขาลดสเปคการเสริมนักเตะใหม่ๆที่คุณภาพดีเข้ามา ทีมอื่นถึงจะพอยืนระยะสู้ได้แล้วก็อย่างหนึ่งคือ อีกเรื่องหนึ่งคือ ผู้บริหารทีมอื่นที่จะสู้กับบุรีรัมย์ต้องนิ่งเรื่องของการอดทนในการในการให้โอกาสโค้ชเพราะว่าเรื่องนี้
ถูกต้องถูกต้อง
มันมันแกว่งไม่ได้เพราะถ้าคุณปรับทั้งโค้ช ปรับทั้งนักเตะเนี่ย
อืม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 
มันจะไม่มีแกนหลักอะไรในการยึดเหนี่ยวทีมนะ
ใช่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 
เออซึ่งตัวอย่างมันมีให้เห็นมาหลายฤดูกาลแล้วครับ อันนี้สำคัญ ก็ต้องพูดถึงแน่นอนเราจะพูดแล้วไม่ลงรายละเอียดไม่ได้อย่างเช่นปีนี้ ท่าเรือค่อนข้างชัดว่าโค้ชยังอยู่ โค้ชอ่านอยู่ต่อตัวนิ่งแล้วท่าเรือผมว่าจะเป็นปีที่โค้ชอ่านได้พิสูจน์ตัวเองเต็มเลยนะครับ
อ่า
ส่วนถ้ามันไม่ดีแต่รูปแบบเกมมันได้เล่นสนุก ผมว่าเขายังอยู่ยาวกว่าสกอตคูเปอร์คือสกอตตอนนั้นนะคือรูปแบบเกมมันมันเสมอเยอะมันบอลมันมันไม่ใช่ character ท่าเรืออันนี้ก็สำคัญ บี จี ถ้าพูดถึงโค้ชธง ก็เหมือนกันคนก็จะบอกว่าโค้ชธงจะอยู่ได้สักเท่าไหร่แต่ผมผมยังเชื่อนะถ้าแนวทางชัดเจนคือต้องคุยไว้ก่อนว่าคุณคุยเรื่องอะไรกันถ้าคุณคุยเรื่องแนวทางการเล่น
อืม อืมใช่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 
คุณได้ไหมถ้าคุณได้ผมว่าเขาอยู่ได้แต่อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติงเหมือนกันผมว่านัดชิง บี จี หมดเร็วไปหน่อย อาจจะต้องไปกลับไปคุยเรื่องความฟิตกันใหม่ คือความฟิตยุคก่อนไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
มามามาดาวยุคแมตต์สมิธหน่อยผมว่าเรื่องระบบการซ้อมไม่ไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่
อืมอืม
อ่าพอกลับเป็นยุคโค้ชบอยโอเคอะไรขึ้นคราวนี้โค้ชธงมีเวลา pre-season เยอะเรื่องนี้ต้องใส่เพราะว่าถ้าตัวคุณคุณภาพพูดตรงอ่ะตัวละตัวไม่ต้องไปโกหกกันอ่ะมันสู้บุรีรัมย์ยากในเรื่องของคลาสฟุตบอลของตัวที่เสริมเข้ามา คุณก็ต้องสู้ด้วยพละกำลังแล้วก็รูปแบบ แล้วก็มาตรฐานคืออีกหนึ่งเรื่องเลยนะที่บุรีรัมย์เป็นแล้วต้องคุยก็คือพี่สังเกตไหมบุรีรัมย์ไม่ค่อยมีนักเตะเจ็บพร้อมๆกันนะ
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ จริงๆแล้ว การดูแลนักเตะของบุรีรัมย์นี่มันไม่ใช่ดีเฉพาะปีนี้นะ มันดีมาตลอดเลยถูกต้องถูกต้อง
เป็นมานานตอนที่ฟอร์มตกก็เพราะต่างชาติที่เอามาเนี่ยคือไม่ถึงคุณภาพไม่ถึงแต่เรื่องเจ็บอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีนะแต่พี่ลองดูดิชลบุรี
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เจ็บซ้ำเวลาเดิมทีหนึ่ง เจ็ดแปด คนเมืองทองมีเหมือนกัน
อืมอืมอืม
อ่า บี จี ที่ว่าวิสาหการกีฬาดีก็เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ซึ่งเจ็บเนี่ยมันไม่ใช่ซ้อมแล้วเจ็บหรือว่าซ้อมหนักไปนะ มัน recovery ไม่ทันผมว่าบุรีรัมย์ที่เราชอบคุยกันเรื่องเรื่องการพักฟื้นอ่ะ
สำคัญตรงนี้สำคัญอืมอืม ใช่ใช่
บุรีรัมย์เด่นเรื่องนี้และทีมอื่นจริงก็เด่นแต่ว่าเราไม่รู้เขาวางกรอบโปรแกรมยังไง
พี่มองอีกอีกอย่างคือ เรื่อง Recovery สำคัญสองก็คือ การใช้ชีวิตนักเตะ ของแต่ละทีม
เฮ้ยเห็นด้วย
พี่ว่าการใช้ชีวิตนักเตะของบุรีรัมย์เนี่ย เป็นมืออาชีพมาก
ในด้วยความที่มันอยู่ในเมืองกรุงด้วย อ่ะพูดมาตามหลังไหม
มันจริงๆแล้ว
พี่ว่าอ่ะพี่ว่าเกี่ยวไหม
ทีมอยู่ในเมืองกรุงมีอยู่ไม่กี่ทีม แต่พี่ว่าการใช้ชีวิตของนักเตะบุรีรัมย์เนี่ยคือ
เออ
โดนสอนมาแบบว่าคือแม่งแบบมึงต้องอดไว้อะ เที่ยวมีนะพี่กล้าพูด
อ๋อคือแต่มันมันเป็นเวลาของมัน
ใช่ ถูกต้องแต่ว่าโดนสอนคือช่วงจังหวะเก็บเกี่ยวเนี่ยคุณต้องอดทน
อ่า
แล้ว
อ่า
แล้วพี่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นต้นเหตุของการบาดบาดเจ็บนะ ถ้าคุณมีเวลาพักผ่อนเต็มที่ซ้อมเต็มเต็มที่แล้วทุกอย่างเต็มที่ recovery ก็สำคัญแต่มันอยู่ต้นเหตุร่างกายคุณ
อืม
ตรงนี้สำคัญพี่พี่ว่าจริงๆนะ
เออเห็นด้วยเห็นด้วย
เพราะว่าตอนไปทีมชาตินักเตะบุรีรัมย์แต่ละคนที่มาเนี่ย บุรีรัมย์ส่วนมากเขาจะมาตอนในนี่แล้วนะ ไม่ว่ามีปัญหาเรื่องความฟิต
อ่าเขาไม่ค่อยปล่อยมาในช่วงแคมป์วันแรกๆแต่เขามาผมรู้เนี่ยร่างกายเด็กพร้อมเลย
เออ ใช่
อ่ะอย่างเช่นอิรฟานดอเลาะเนี่ย
จริง
อ่ะ คุณลองดูนะอิรฟานเล่นขนาดร่างกายตรงซีเกม drop ๆเนี่ย แต่อิรฟานขออนุญาตพูดตรงๆนะถ้าเทียบกับบุรเชษฐ์ก็ไม่มีเกมพอกันแต่บุรเชษฐ์เนี่ยคือพอเล่นยิ่งร่างกายถอยๆแต่ไม่ได้ผิดที่บุรเชษฐ์นะคือเขาต้องการเกมเขาถึงจะต้องต่อเนื่องในลีกซึ่งเขาไม่ได้แต่อิรฟานเนี่ยผมว่าด้วยระบบซ้อมที่นั่นน่ะคือคุณภาพมันต้องมันต้องอัดเพิ่มตัวเด็กด้วย
ๆใช่ ถูกต้อง อืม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 
เติมเต็มอะไรอันนี้ก็ไม่ไม่รู้ว่าเขาทำมันยังไงไม่แน่ใจ
ใช่ ทุกอย่างนะไม่ว่าอาหารการกินนะพี่มองว่านักเตะบุรีรัมย์เนี่ยคือเหมือนจะแบบ ทำตัวให้แบบคงเส้นคงวาตลอด
อ่า
นะมันคือคือเราที่เราที่เราได้สัมผัสมานะ เออมัน
เอออันนี้เรื่องจริงเพราะเราเห็น
แล้วแล้วมันไม่ใช่ว่าทำแค่เฉพาะ ปีนี้นะ พี่ว่ามันทำมาตั้งแต่มันเริ่มเซ็นสัญญาแล้ว
อ่า
ถูกไหมมันเลยต่อเนื่องมาเห็นไหมล่ะแต่ละคนนานๆจะเจ็บหนักสักครั้งแต่เจ็บนิดหน่อยกลับมาหายเจ็บนิดหน่อยกลับมาหาย
อืม เพราะ เพราะเวลาถ้าเขาดูจะเซ็นสัญญาใครเงี้ยเขาต้องดูเรื่องวินัยก่อน
อืม
บุรีรัมย์เวลาเขาเช็คประวัติใช่ไหม
จริงๆจริง
อ่าอย่างเช่นตัวที่ไปอย่างสุพรอะไรเงี้ยที่เขาเซ็นไปก่อนล่วงหน้าแล้วอะไรเงี้ยสุพรนี่ก็เรื่องวินัยก็มาอันดับต้นๆโอเคอาจจะมีกินดื่มตามเวลาที่พี่โย่งบอกแต่ถ้าไปตรงเนี้ย
ๆจริงๆนะ อืม ถูก
เขาต้องคุยแล้วว่าเฮ้ยที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะ
อืมอืม
อ่าแล้วก็ที่นี่ก็ไม่เหมือนที่อื่นในเรื่องของวินัยในสโมสรและอีกหนึ่งเรื่องคือเงินอัดฉีดของที่นี่บุรีรัมย์อาจจะไม่ได้ให้เงินเดือนถ้าจะไปแข่งกับทีมอื่นเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง อืม
ก็ก็พร้อมจ่ายในบางสถานการณ์แต่บุรีรัมย์มีโบนัสทุกนัดเนี่ยอย่างเงินรางวัลเนี่ยผมว่า เขาไม่เอาเข้าสโมสรหรอก
อืม
เนี่ยนักเตะได้แบ่งแล้วได้โบนัสเพิ่มอีก เรื่องจริงนะ
เพราะว่าตรงนี้สำคัญนะพี่มองว่า ถ้าดูแลร่างกายดีๆนะฝากไว้ด้วยนะ คือไอ้ไอ้การ recovery อะไรต่างๆเนี่ยนั่นมันเป็นปลายเหตุแล้ว มันต้นเหตุมันอยู่ที่เรา
อืม
นะ
ครับ
ถ้าเรากินดีพักผ่อนดี อะไรดีทุกอย่างนะมันจะกลับมาเร็ว
อ่า
สำคัญ
อ่ะงั้นก็คุยเรื่องบุรีรัมย์ก็ไหนๆก็มาแล้วคุยกันต่อก็มีเคสของอิรฟานดอเลาะ
อืม
อิรฟานเนี่ยได้ข่าวว่า บุรีรัมย์น่าจะปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัว
อ๋อ
เพราะการมาของลีออนเจมส์เนี่ยตำแหน่งมันทับกันโดยตรงซึ่ง อิรฟานเนี่ยเห็นอยู่แล้วคุณภาพเป็นไงอยู่กับทีมมานานรู้ระบบแล้ว
อ่าอ่า
แต่อิรฟานต้องการเกมลงเล่นแล้วครับ
ถึงได้เวลาแล้ว
ได้เวลาแล้วคือจะมานั่งไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่
ผมว่าบุรีรัมย์ปล่อยแน่นอนส่วนลีออนเนี่ยยังมาเรียนรู้อะไรได้และเป็นอนาคตของทีมเพราะอายุจริงๆเขารุ่นเดียวกับอิรฟาน
อืมอืม
อิรฟานต้องออกมาหาเกมซึ่งต้องออกมาหาเกมเนี่ยได้ข่าวว่าก็มีสองทีมแน่ๆเนี่ยสนใจคือมีลำพูนทีมนึง
อ่า
และอีกหนึ่งทีมเนี่ยคืออุทัย
อืม
เออที่ทราบมานะขอให้จบอุทัยแล้วกัน
อืมโอ้ไทยนี่ได้ลงแน่นอน
ผมใช่กำลังดูว่าเฮ้ยกำลังประกอบทีมอุทัยอยู่ อ่ะลองขอให้ได้ตัวดีไปมันจะได้สนุกกระจายกันไป
อืมอืมใช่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 
แต่ว่ามิดฟิลด์ตัวรับถ้าพูดถึงลำพูนก็ขาดเพราะว่าเขาไม่ได้ต่อสัญญาหลุยส์อันโตนิโอไอตัวตัวต่างชาติอ่ะอิรฟานก็จะเป็นกองกลางรับที่รูปร่างเล็กแต่ว่า
อืม
อ่านตัดบอลก่อน
ไม่เสียบอล
อ่าคือไม่ใช่เขาไปวิ่งไล่ตันชนแบบกองกลางตัวรับแบบ defensive midfield สมัยสมัยก่อนที่เล่นแบบชนอย่างเดียวนะอันนี้เขาตัดได้แล้วออกบอลได้ด้วย
อ่า รับแบบไม่ใช่ไม่ใช่หนักไปทางปะทะ
บอลสมัยใหม่อ่ะ
ปะทะได้บางจังหวะ
อืม
ใช่ไหม
เนี่ยมีสองทีมเนี่ยแต่ผมไม่รู้ใครจะปิดจ็อบอีกนะอาจจะมีเพิ่มเติมก็ได้แต่ว่าได้ข่าวว่าเหมือนกับบุรีรัมย์เขาตั้งใจจะปล่อยแล้วแต่นักเตะเขาผมว่าน้องเขาโอเคเพราะว่าปังเขาอยากออกมาเล่นแล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่
อ่าคือไปนั่งตรงนั้นมันก็เบียดยากเขาใครอ่ะเขาสิทธิ์ต่างชาติก็ยังยึดตำแหน่งพีระดลก็แรงขนาดนี้
ถึงเวลาเลยนะ
ธีรทรบอกว่าจะเข้าเล่นกลางก็ผมต้องกลับไปแบ็กซ้ายแล้วเพราะว่าตรงกลางนี้มันลงตัวแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวลีออนก็ไปอยู่ตรงนั้นอีกอ่าก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่นำข่าวมาฝากกันในวันนี้นะครับส่วน
อืมอืมอืม อืม
คนอื่นมีไหมของบุรีรัมย์ โอ้ผมว่าก็น่าจะพอมีเหมือนกันเพราะว่าบางคนที่ปล่อยมากลับมาจากสัญญายืมตัว จากกฤษลาภตระกูลนี้ก็ผมว่าประจวบก็น่าจะยืมต่อได้แหละ
อ๋อจะกินนี่ยังยังยังเป็นของบุรีรัมย์
คือคือคือ อ่ายังเหลือสัญญาหนึ่งหนึ่งปีเขาเซ็นสามปีไงแต่ว่าเขาแทบไม่ได้อยู่กับ
อืม
บุรีรัมย์เลยนะรู้สึกเล่นไปแค่เล็กเดียวเองแล้วก็ปล่อยมาแล้วก็มาอยู่กับประจวบซึ่งประจวบแบบโอเคอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ก็รอรออย่างเดียวคือ เวลาหมดสัญญายืมตัวเนี่ยมันต้องกลับต้นสังกัดก่อน
อ่าอ่าแล้วก็ค่อยว่าอีกที
ไปซ้อม pre-season ปุ๊บเนี่ยถ้าเขาเคลียร์กันปุ๊บเนี่ย อาจจะไม่ต้องไป pre-season ที่บุรีรัมย์เลยก็ไปที่ประจวบเลย
อืม
ซึ่งคิดว่านักเตะก็ happy กับประจวบ ก็น่าจะ น่าจะคุยกันได้
ได้ลงต่อเนื่อง
ก็ควรจะได้ปล่อยยืมผมคิดว่านะครับส่วนคนที่เหลือที่กลับเข้ามาเอ่อเช่นจิรวัฒน์วงชัยนี่เดี๋ยวเขาก็ต้องหาต้นสังกัดให้ให้ยืมต่อเหมือนกันสำหรับทางบุรีรัมย์หรือว่าบางคนที่เหลือสัญญาหกเดือนเนี่ยบุรีรัมย์เขาก็ใช้นโยบายคือถ้าเขาไม่ใช้แล้วเขาเคลียร์นะ
อืม อุทัยน่าจะเยอะ
เออ อ่าใช่ใช่
ก็เกี่ยวกัน
เออเอออุทัยก็น่าจะได้ตัวของของบุรีรัมย์นะ
ใช่ไหม แล้วอย่างอุทัยตัวผู้เล่นก็โหก็ต้องเปลี่ยนเยอะ
มันต้องเปลี่ยนนะพี่
ใช่ไหม
ใช่ไหมเออต้องมีต้องมีตัวตัวไทยที่ช่วยยกระดับทีมได้
อืมใช่ใช่
ก็น่าสนุกเพราะอุทัยเขาทำบอลแบบมีรูปแบบการเล่นด้วยไงเขาไม่ได้รับอะไรอย่างเดียวนะครับ
อืม
อืม